โอ้ไฟลุกเลยพดแล้วหมอฝดแล้วโอ้อือปีเอสแฟมลิชัวงใจเสนอฝากกดไลค์กดติดตามให้บาเบช้างด้วยนะครับอ่าสบายดีท่านผู้ชมและเอฟซีทุกท่านนอีว่าเข้ามาติดตามพวกเฮาชิมงานสายบุญอ่าตอนนี้พวกเฮาอ่าทางซี กับมหอดบานพ่อตงเรื่องแล้วเนาะอาจจะได้ไอ้ก <laughs> ิสบายดีเออไม่อหบอ <laughs> แยมแอมมหอดแล้วเป็นหน้าที่กับแต่ละคนบ่ะเนี่ยเกษตรภารกิจก็ว่าตอนนี้อาบ้าบนนำ้ำนากาเบากีแก้วเนาะได้แบ่งเวียกให้บ้าไปสร้างเป็นคูคาไก่ขัขวไก่เนาะเพราะว่าทางเขาจะเฮ็ดฮิดให้พ่อตงเรื่องเนาะเออเพราะว่าพ่อตงเรื่องพอมาเล่<พ>าเจ<พ>้าป้ามาเข้ามาอยู่นี่กับฟองหอยอยังบบรันได้ฮิดให้จักจักเทือเนาะ ตะการมื่นี้กะตั้งมุตั้งใจอ่าได้ซื้ออุปกรณ์ครบเนาะถือว่ามาเฮ็ดหิตตามทีของประเพณีอ่าซึ่งว่าเจ้าให้พี่ป้าพี่ผู้นอให้ได้กินเขากินน้าแล้วครอบลาขา้าเจ้าบอกให้ข้าเจ้ามาจ้อง็กน้อยให้เป็นวัดเป็นไข่แบบนี้เนาะแล้วก็ผู้เท่าได้เจ็บได้ป่วยเนาะอ่าซึ่งจะสร้างจะไปทําการดังไฟละก็นต้มน้าขัวไก่เนาะเป็นอะไรปฏิต่ามภูมิปัญญานำผสมเนาะ เอ้ามานี่เบีร์ซ่าก็จะทำการตั้งหมอ้อเนาะนี่แหละโอ้เขาอ,อนี่ออกเลยเขียงออกเนาะอ่าจะตั้งหม้อแล้วค่ะตุ่มน้ำเอาจะใส่หมอ้อเอาหมอ้อป้ายจะใส่ป่ะเนาคือบุเรียนหมอ้อไม่ต้องมีหม้อเด้ม<อ>หมอห้อหม้อใหญ่ นึ่ทนมด้แต่ว่าเต็โอ้นี่อย่นี่ตุ้มน้ำอ่ะโออรนนะที่ยังกันอ่อ่าันเอาแบงกกันปนอาที่กันจะเบียร์สร้างก็ไปหัพวไก่อาจารย์คนกนอ๋น มืออื่นนี่ก็จะทำการทำการอ่าโต้อทอนอเนกทำสมเหมือนโต้ทอแล้วเพราะว่าบรสะดวกน้ำหัวเนาะมันมาหน้อย เอาทีในใน่ใกล้นี่คือตึกเังเลยผู้ชมคมหน้าคบตาเนาะใส่กันไปใส่เจเอาไปตัดไม้มาให้ตันหานน้เจียอ๋อตัดไม,ม่อรอเอาไม่มาตออเคปึ๊บ <laughs> nó oh, phải say nè chín năm rồi luôn chín này này vậy โอ้ยมวยเปล่าเลยโอ้ยลุกแล้วบันนี้นะเฮ้ยเอาทำมาส้มอ่าเราถ้าติดตามตอนต่อไปเนาะน้ำเดือดแล้วก็จะเอาไก่มาจุ่มแล้วก็ลุกไก่เนาะเออาเอ้าลุกเออเอาไปใส่เอาไปใสงจะให้บบานุ่นขาไก่เนี่ยเบานุ่น

เออใไ่นี่เลยเขาว่านะเ้าอะไรจากป่าดางเออเอานี่เตียงเลยเชียวมันก็แม่นแนวเลยตุน้อยบ่บ่อันั่นจะเป็นไม่มีตัวน้อยวะเน่พูดยิ่งข่าแม่เอาผูดยิ่งยังเด้อเจ้าบุคคลฆ่าสัตว์วะเออตัวดีบม่ได้คุยข้าจั๊กเฮ้ยมามามาข้าข้าไปแม่ข้าแม่ข้ากินนี่นะเฮ็ดอันเฮ็ดพี่นี่นะ อีน้ำช็ดพี่นะไหม <laughs> บัณฑสร้างจะให้พวกขอคาเนะาะธรรมสมบัณฑสร้างบอ่อคาสัตว์ตัดนชะีวิตเนาะอันนี้ก็ให้บ่อนุนคาบ่อนุนกัคาตบแตบหลาตบแตบยู่ตอนนี้เนาะ <laughs> เอ้ยอ,อีบานมา,นาแล้วนองโซลี่เมื่อกี้ที่เขาไม่ใช่ส,สอันปะ เปนายเอาหมดกูไก่หนึ่งตัวเ้ยเลยเหลย่อีกเมามครับพี่เอาลงมาพี่เอว่าเอ้สันไก่สานไก่ม่าพักต้งุดอันนี้เนาะ ตลกขนาดนุ่งสุดคือเจมนนะให้บอลุนนุ่งกับเขานุ่งอลกจะไปถอดกางเกงนุ่งเล้วามันเล่นแล้วามันเล่นเลยพัดตัวเดียวขาสองสองมีสองตัว có mất tin bỏ cho mặt rồi không phải rồi sao? chua phải rồi sao? không phải rồi sao? không phải rồi sao? ừ เอาผ้าก่อนเนาะเอาผ้าให้ก่อน,นีดดไปตนปัดน,นะจะบด่ได้ถ่าตอนปัดเนาะเพราะว่ามันสยองไปล้ <c oughs> ไปลุกเลย <c oughs> ฝนแล้วหมอฝนแล้วโอ้หจะอยู่ร่วงนั้นก่อนไหมเออนะอันนี้จานสักจิกเาสีเพชรอยจุเออโอ้ครบสุดเอาเพชรขๆาด้จานด้วยใ่เอาชิสายทูเลย เอาฉันว่เกมผับส o มคลิปอ่าจะกินซอยจุเนาะเฮ้ยเราฟดขับๆอะไวันนี้นะน้องเต่าเมนตุยยังฮึภาษาอันตรงเรื่องว่าอะไรตัวยังบอกทำแม่ตัวยังขนาด มันก็ใกล้ได้โอ้ฟดคักเลยได้เหัออืมเอาเสื้อคู่เลยเสื้อ like คู nah ่เนี่ยเนี่ยเนี่สื้อคู่เสือคู่เฮ้ยอืมจ o n i g h เบียร์สางสิลุกเออปัดเชิงเลยสไลี์นี่สวยกันเนาะสวยกันเฮ็ดเนาะเฮ็ดผีเด้อ เิ็ดอันเอาตะแก่นะให้พี่กินเด็กน้อยจึงหมูเป็นไข้เออเด็กน้อยเป็นไข้เป็นไข้เฮ็ดอันนี้ให้พี่กินเออเป็นไข้ตลอดไงอาอบาเบซังก็จะลุกใกล้แล้วแต่ว่าบ่าวสักจิดเพื่อนมาเพื่อนอยากจะลูกซีนนี่แหละ เราไปสร้างก็ได้ราไปอีกเนาะเป็นอไรไปติดตามคับซุมเอนี้ก็แล,ล้วบอกลุกเรแล้วทำสุ่เนาะจบอากาตนตัวโตไปก็เียมให้บ้าบุนนำเพราะบ่บุนนาำเสียเลตัวไกลเนาะเพราะว่าบุนบบนํำหูวิธีอันและแล้วก็บอกให้พิษตามพิษคลอง ที่การเห็ดยาวช่สี้ามันสีขัอซส้วมเนาะเจ้าตุ๊กเก้เนี่เลี้ยงหเอดท่นที่เดอด้ะกำลังล้างให้ดอตุ๊กเเก

มีเออมีดกองเลยมาไมมีบ oh. oh? uh ้ม huh. uh ีเอาเราสะเลยตนองน้ำสะสมจะมอบให้บนังต่อา่อโอ้เออซีนสุดเลยเนาะมาสักจิิคนกะเฮ็ดอ่าเฮ็ดสวยเนาะเฮ็ดสวยดิบเฮ็ดกินเต็มที่มันเนาะเพราเขากเดินทางมาไกลนะครับ มาควบหน้าคุบตาท่า,าท <c oughs> นผู้ชมจะมีทั้งเบ้าขี้แก้วหลักกาเบาสัิกเบาบนน้ำหลักการเบไปสร้างคุบเนาะควบหน้ากับตาสี่ท่านที่เข้ามาช่วยพ่อตรงเรือเนาะแต่สำหรับคลิปนี้เบ้าสร้างก็ขอฝากเพียงเท่านี้อย่าลืมหากคนใดกดแชร์ให้เบ้าสร้างเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเฮาได้เข้ามาหาพ่อตรงเรือเนาะท่านผู้ชมเห็นะ,นะพวกเฮาก็อาภูมิใจเนาะที่ได้มาช่วยสาตรงเรือ อ่าทุกคนก็ตั้งมุตั้งງจมาາนาะดินทางไกลบ่ไปสางก็เดินทางไกล